ครับ
มันสนุกตรงไหนวะเนี่ย
เอาจริงๆพี่ก็ดุนะ
<laughs> พยายามจะแกะปมเชือกอะ
ใช่ แล้วมันก็จะกินเข้าไปแล้วมันก็ไอ
หม่ามี้น้องมะลิ3 ขวบ <laughs> พี่ปู อ่านชื่อหนูถูกด้วย แต่พี่นัทอ่านผิด <laughs> กินปีโป้แล้วทรงพลัง พี่ปูอายุเท่าไหร่34อะไรนักกีฬา volleyball ทีมชาติสนิทกับนักกีฬาอะไรมากที่สุด แล้วแต่คนน่ะ
นักกีฬา volleyball ทีมชาติผู้ชาย
เออ <laughs> พี่นัทบอกว่านักกีฬา volleyball ทีมชาติผู้ชาย
จับเชือกเหนื่อยแล้วว่ะ หืม
เพราะว่า
อืมต้องเลย
ก็มีนักฟันดาบก็มีพี่หน่องสนิท
ต้องกัด
นักอะไรอะนักบอล ก็มีบางคนสนิท
นักมวย
นักมวยก็มีบางคนสนิทแล้วแต่คือไม่ใช่ทุกคนจะสนิทกับกีฬาอื่นไงอย่างพี่เงี้ย
Musician is the best way to learn, practice, and master guitar.
พี่ก็ รู้จัก
Just grab your acoustic or electric and play along.
นักบอลหญิงบ้างนักมวยบ้าง
รู้จักบัวขาวบ้างอะไรเงี้ย
โอ้โหพี่บัวขาวไม่เคยคุย
เหรอ
เขาไม่ได้มาเก็บตัวกกทไงพี่เคน ถ้าจะรู้จักก็ พี่โพส วรพจน์เพชรคุ้มอ่ะแล้วก็ สายลม
แต่บัวขาวไม่ได้เป็นอะไรนะไม่ได้เป็นนักกีฬาทีม
เขาไม่เป็นทีมชาติอ่ะเขาเป็นของอาชีพของเขาเลยอ่ะ
อาชีพ
พี่ปูอาบน้ำยังยังไม่ได้อาบ
ขนเต็มตัวเลยนะ ทำไร
พี่ปูบอกฝันดีหน่อยค่ะฟังแค้ว ฝันดีนะคะ
ฟังแคว
ต้องเลย น้ำฉันดูขนมันลง แป๊บเดียวขนเต็มตัวเลย
อะไรมีแต่คนอยากเป็นหม่ามี้พี่ปูงั้นเราขอเป็นเมียนะคะ <laughs> แม่ไลฟ์กับพ่อวันนี้ใช่แม่ไลฟ์กับพ่อทุกวันนั่นแหละ ช่วงนี้เขาอยู่ห่างกันให้เขาไลฟ์คุยกันเถอะสงสารเขาหลายเดือนแล้ว ไม่ได้เจอกันอะ
พรุ่งนี้กินไข่คนไหม
พี่ปู
ทำเหรอ
ตอนเช้า
ทำไมเวลาแข่ง
ตื่นเที่ยง
volleyball ถึงต้องพันเทปคะเพราะว่าเจ็บค่ะ ขอบคุณ TikTok น้องฝ้ายค่ะ
หืม อะไรเนี่ย มาจากไหนเนี่ย มาถึงหน้าเลย
เราต้องพันกล้ามเนื้อีเพื่อไปพยุงตรงที่อาการมีอาการบาด
จิ๊ดล ด
ขู่
เจ็บ เราจะได้เล่นได้สบายใจขึ้นไม่ต้องพะวงกับอาการบาดเจ็บค่ะ
พี่จี๊ดขู่น้องทอเหรอจ๊ะ
เมื่อคืนหลับคาไลฟ์พี่ปูด้วย
อืม ถึงหน้าเลยอ่ะ ปากเลย
จิตลิศน่ารักจะตาย
เป็นเมียบวกหนึ่งค่ะเอาจริงดิ
โอ้โหโคตรพ่อเหรอ
พี่ปูสนิทกับใครในทีมมากที่สุดพี่กิฟค่ะ
นี่ไงเค้กกะโหล นี่ไงเค้กกะโหล
ออมไปดูหวยมา
เอ๊ะ
อ้วน
อ๋อ
อย่านะ
อย่าแกล้งพี่จิตลิศนะ
ตีตายเลย
จิตกุลุกจิตกุลุกจิตลิศ
นี่บ้านเขาไม่ใช่บ้านเธอเธอไม่มีสิทธิ์มาอันนี้เขา อะไรพี่ปูหลัวอยู่นะ
ทำไมนัดซื้อไซส์13เลยเหรอรองเท้า
มีน้องบอกว่าพี่ปูเมาปีโป้ยี่ห้อ onuma ใช่ไหมคะ
ไซส์13เลยเหรอ
ยี่ห้อ onuma มีที่ไหน
ไนกี้ซูมอะไรโคบี้
ที่ฝากปอซื้อมาจากอเมริกา
อะไรอ่ะ
จะเก็บกล่องไว้แต่รองเท้าขายไปแล้ว
ขายรองเท้าไปแล้ว
พี่ออนเขาไม่ยอมเป็นเพื่อนกับพี่ปูเหรอคะห่างกันแค่8
นานแล้วตั้งแต่
เดือน นับกันเป็นพี่น้องเลย
เธอ
เอาเราไม่ได้นับว่าเป็นห่างจำนวนเดือนเรานับว่า
จะให้เกา วันเดียว
เราเรียนรุ่นไหน
พี่ออน 29พี่30พี่ก็ต้องเป็นน้องแต่ถามว่าเรียนรุ่นเดียวกันไหมมัธยมอ่ะเรียนรุ่นเดียวกันก็มหาลัยก็รุ่นเดียวกันแหละแต่ก็เรียกตามอายุพศเกิดไง
หางฟูนะ
น้องมาลีแค่3 ขวบครึ่งต้องเป็นลูกเท่านั้น <laughs> พี่ปูร้องเพลงให้ฟังหน่อยโอ้ยสงสารคนฟังเถอะ
คุณน่ะคุณน่ะขี้อิจฉาจัง
กบร้องอีกแล้วได้ยินนะ
พี่ชายพี่เลอเขากินน้ำ
ให้คนอื่นเขาเล่นบ้างเราไปกัดหมอนไป
เจ๊สนิทกับใครที่สุดคะส่วนมากเจ๊จะอยู่กับพี่นา
<laughs>
หนูเข้าออกพี่ปูกับแม่จนปวดมือแล้ว อุ้ยแล้วแต่เลยดูแม่ก็ได้
เฮ้ยพ่อดุ
เอาที่สบายใจ ไม่ต้องกลัวเราเสียใจนะ
ทำไมทอเหมือนโดนยุงกัดทั้งตัวเลยเนี่ย
เป็นไปได้
ตุ่ม
<laughs>
ไม่ต้องมาเลียฉัน
หนู เดี๋ยวนะหนูห่างกับลูกเพื่อนแม่2
ไปเลียคนอื่น
เดือนเขาก็เรียกหนูพี่ค่ะ มันอยู่ที่ว่าตอนแวะครั้งแรกที่เจอกันอะแล้วเรียกว่าอะไรด้วย
ขาเปียก ขาเปียกมันเลียทำไม
แล้วเพิ่งมารู้ตอนหลังว่าบางคนคือเรียกสลับกันอะคนอายุเยอะ
มันเลียทำไมเรา
โดนเรียกเป็นน้องคนอ่อนกว่าโดนเรียกเป็นพี่อย่างเงี้ย
เฮ้ย พอทำอะไรอ่ะ
ขอบคุณดอกกุหลาบน้องฝ้ายนะคะ หนูคิดว่าพี่ออนกับพี่ปูอายุเท่ากัน ห่างกันไม่เยอะแต่ด้วยพศไง
เลีย
พี่ปูพูดเก่งนะขึ้นแล้วครับเมาปี
มันจะกระดึกกระดึก
เฮ้ย
โป้
ทำไม
<laughs>
อย่าเลียดิเฮ้ย
ลูกสาวคนโตแม่กิฟ พี่ปูหล่อมาก <laughs> ไปตัดทรงพี่นัทเลยดีกว่าไหมเนี่ย
ไปเลยไปเล่นกันเลยไป ต่อไม่ต้องเลย
อยากติดทีมชาติต้องทำยังไงก็ต้องตั้งใจซ้อม ต้องแข็งแรง เวลาแข่งก็โชว์ผลงานให้เต็มที่ แล้วเดี๋ยวมีผู้ใหญ่มีแมวมองไปเจอเดี๋ยวเขาก็ดึงมาเล่น
อืม
เทียนที่ตรงไหนวะเนี่ย
ทีแรกหนูคิดว่าเจ้อายุน้อยสุดในแก๊งปลาร้าแตก <laughs> ทำไมอ่ะ พี่ปูเท่ากับสัว
ไม่เอา ข้างเดียวก็พอแล้วไป
<laughs>
โดนแล้วจ้าพี่โดนแน่
วันนี้พี่นัทจะเล่นกีตาร์จบเพลงไหมคะ
ไม่จบค่ะมัน
ทำจูนสายไม่ได้สักทีอ่ะ
พี่ว่าไอ้นี่มันพังแหละอันนี้มันตั้งแต่พี่ม.2อ่ะตัวเนี้ย ก็เลยอะไรไอ้พวกเนี้ยเราต้อง
งั้นก็พอเถอะ
ทำอะไรกับขา
ไปเปลี่ยน
งั้นก็พอเถอะ
รำคาญเหรอ พี่กำลังจะเล่นแล้วล่ะหนูรำคาญพี่แล้วเหรอ
มันไม่ได้สักที